กินกันนอนกันมาพอแล้ว อย่าทำอย่างนั้นเลย นักเลงเก่า
หวัดดี YouTube และผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับ map Two Piece นะ แต่มันไม่ใช่ Two Piece ภาคหลักมันเป็น Two Piece ภาคเสริมนะคุณผู้ชมนะ ภาคหลักเนี่ยตอนนี้ก็อัปเดตไปไกลเลยใช่ไหมแต่ภาคนี้เนี่ยเป็นภาคที่แบบว่าอะไรอะไรก็เหมือนเดิมนะนี่ฮะอย่างเช่นเกาะหิมะหรือว่าเกาะท้องฟ้าเนี่ยเหมือนเดิมหมดเลยนะคุณผู้ชมมันให้บรรยากาศความคลาสสิกครับนี่ฮะ กระบองสโมเกอร์นะฮะโอ้โหโคตรเท่ฮะเนี่ยเราสามารถซื้อตรงนี้นะครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งแสนบาทนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อแล้วก็มาแจกได้นี่ฮะ ซื้อแล้วมาจะเป็นสมุดแล้วก็โยนแจกได้ครับคุณผู้ชมนี่ฮะกระบองไอ้นี่ฮะท่อแป๊บอัคคีก็มีนะครับ แล้วก็นี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็นร้านสุ่มผลนะที่แบบว่าใช้ Robux ไม่ใช่ไม่ใช่ Robux ดิ รูปีนะฮะนี่ครับใช้ค่าเงินรูปีซื้อฮะคุณผู้ชม โคตรคลาสสิกนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายผลไม้ปีศาจด้วย Robux นะฮะ สามารถซื้อแล้วได้ถาวรเลยนะครับนี่ฮะ โกมุ วี สอง อันนี้น่าจะเป็นเกียร์สี่นะโคตรเท่ครับเกียร์สี่แถมที่สำคัญนะ map เนี้ยผลปีศาจเยอะกว่า map หลักอีกนะฮะเออ map หลักเนี่ยมันจะไม่มีพวกผลพวกผล awake ใช่ไหมล่ะพวกผล awake เนี่ยสามชั่วโมงมันจะเกิดหนึ่งผลใช่ไหมนั่นแหละฮะภาคนี้แม่งมีครับผมแต่ภาคหลักไม่มีฮะภาคหลักเน้นอาวุธครับผมภาคนี้เน้นผลปีศาจครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มผลไม้ปีศาจให้ดูว่าได้ผลอะไรนะฮะ นี่ การสุ่มครั้งแรกนะครับโอ้โหโคตรเกลือผลอะไรวะเนี่ยผลทรายแน่เลยนะครับเวลาที่เราสุ่มผลไม้ปีศาจเนี่ยนะฮะ มันจะเป็นรูปนี้ฮะมันไม่ใช่แบบว่าข้อความแบบแบบว่า ถ้ามันเป็นผลทรายมันจะเป็นข้อความทรายแต่นี่มันจะเป็นรูปภาพเนี่ยให้เรารู้เลยว่าเราเกลือ <laughs> นะเอาไปซะลูฟี่กินให้ดูหน่อยว่ามันคือผลอะไร จะกินปะวะลูฟี่ตูเออโอ้ยกินแล้วเฮ้ย <laughs> โอ้มันเกลือนั่นน่ะโอ้โห อย่างเกลือกินเข้าไปได้ไง เออมันคือผลอะไรเดี๋ยวลองลูฟี่ใช้นะครับ แล้วบอกเลยนะคุณผู้ชม safe zone นะฮะที่ไม่ใช่ safe zone เราสามารถฆ่าคนอื่นได้ครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ safe zone ที่สามารถฆ่าคนได้ครับ <laughs> โคตรงงและที่สำคัญนะเกมนี้แม่งโคตรเถื่อนนะมันไม่มีเซิร์ฟเวอร์ วี พี นะคุณผู้ชม มันต้องเล่นเซิร์ฟธรรมดาครับแล้วก็แบบว่าคิดดูครับ เวลาเราเจอคนเกรียนๆเนี่ยแม่งดักฆ่าเราครับคุณผู้ชมเออนี่คือพลังของผลกูล่านะ นี่เป็นการยิงท่าไปแบบนี้เวลาใครที่โดนเนี่ยเออเขาจะแบบว่าขยับตัวไม่ได้ชั่วคราวแล้วก็นี่ฮะ สามารถเรียกสึนามิได้ด้วยนะฮะ โดนทีนึงเนี่ยถึงกับวูบได้เลยนะใครที่แบบว่าอัพเลือดไม่เต็มนะครับอ่าท่านี้สึนามิโคตรแรงครับผม รู้สึกว่ามันจะมีกุระ วี สอง ด้วยใช่ไหมผมก็ไม่มั่นใจว่ามีหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้นะ ผมเป็นผู้ครอบครองดาบโยรุครับเนี่ยมัน drop มาจากเออเกาะอะไรสักอย่างนี่แหละเป็นลูกเขียวๆนะฮะนี่ครับ อ่าแล้วก็นี่ครับคือการฟันนะครับแล้วก็มีท่าที่หนึ่งด้วยคือตัว E ตวัดดาบเป็นคลื่นนะแล้วก็ท่าสอง นี่ มันอาจจะดูไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะคุณผู้ชมนี่ อันนี้ฮะเข้าเกมมาก็ได้เลยครับผมนะงงมากเออเข้าเกมมาเนี่ยมีมีเลยครับน่าจะเป็นแบบว่าซื้อจากภาคหลักแล้วก็มามีอยู่ภาคนี้ครับคุณผู้ชมนี่ฮะเออเดี๋ยวผมจะใช้ skill ให้ดูฮะ นี่เป็นการตวัดเป็นพายุแบบนี้เลยนะฮะ อ้าวตอนนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีอยู่สองคนนะครับมา เดี๋ยวจะทำการสุ่มผลก่อนนะครับนี่ถ้าเกิดว่าผมไปเล่นเซิร์ฟที่มีคนเยอะกว่านี้เนี่ย ผมไม่น่าจะได้สุ่มผลนะน่าจะตายก่อนนะคุณผู้ชม <laughs> และสามารถเข้ากันได้ห้าสิบคนเลยนะคุณผู้ชมครับเกมเนี้ยเออ เปิดให้เล่นห้าสิบคนนะครับนี่ โอ้โหได้ผลเกลืออีกแล้วนี่น่าจะเป็นผลสติงนะครับ อ่าเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวจะกินให้ดูด้วยนะครับ สติงอีกแล้วฮะ มาครับเราจะสุ่มแบบเรื่อยๆนะฮะอะไรผลนี้โอ้โห uncommon ว่ะ ผลอะไรวะ เฮ้ยน่าจะเป็นผลพิษหรือเปล่าอย่ากินดูนะฮะว่าเป็นผลอะไร ผมรู้แล้วว่าลูฟี่เขาได้ผลอะไรครับเขาน่าจะได้ผลบิน <laughs> นะผลที่มันสามารถบินได้อย่างเดียวครับคุณผู้ชม เฮ้ยมันคือผลอะไรวะ ยามินะครับผล Dark Fruit นะครับผม นี่เปิดบอดูดครับผมแล้วก็นี่ฮะท่าสอง อ่ะท่าสองมันทำไมมันค้างวะ <laughs> ก็ไม่เข้าใจนะครับแต่ท่าแรกอะเป็นการดูดบ่อครับผมเออเปิดบ่อดูดนะฮะ แต่รู้สึกมันจะไม่ได้ดูดนะคุณผู้ชมเออโอเคครับเรามาสุ่มผลต่อกันดีกว่าครับ นี่ได้ระดับสีเขียวผลยามิอีกแล้วฮะให้ลูฟี่ไปนะโอเคลูฟี่ก็เป็นใครไม่รู้ครับ นี่ฮะเกลือครับโอ้อันนี้ผลโกมูครับผม มาครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูนะครับผลโกมูนะครับ อ่าผลผลอะไรเนี่ยผลสับบ่เออพอใช้แล้วมันซื้อสับว่ะนะ เฮ้ยสงสัยมันจะเป็นผลแยกส่วนแน่เลย เนี่ย <laughs> ผลแยกส่วนนะ อ่าผลบาร์กี้ นี่ <laughs> โอ้โห ก็มีแค่ท่าเดียวด้วยนะเออผมไม่รู้นะว่าดาบจะฟันเข้าหรือเปล่านะคุณผู้ชม นี่ฮะผมลองสุ่มต่อดีกว่าเฮ้ย ผลอะไรครับผลตัวเฮียเปล่า <laughs> กินก่อน มันน่าจะเป็นผลทรายนะนี่ฮะผลทรายยิงด้วยฮะ โอ้โหลองมาใช้ skill ให้ดูดีกว่านะครับผลทรายครับผมมีรูปีเหลือหนึ่งหมื่นแล้วเดี๋ยวจะพาไปทัวร์ด้วยนะฮะ โอ้นี่ครับคือผลทรายครับภาคภาคแรกนี่เก่งไอ้ภาคหลักนี่เก่งกว่าเยอะเลยนะ แต่ภาคนี้มันดูยังไงไม่รู้อะเออแต่บ่อเนี่ยเหมือนภาคหลักเลยครับนี่ กว้างเหมือนกันเลยนะฮะ ผมว่าผลทรายน่าจะโกงนะ โอเค เฮ้ย ฟีนิกซ์ กินเลยดีกว่านะไม่รู้ว่าจะแปลงร่างได้ไหมผมจำไม่ได้แล้วว่ะ ภาคหลักไม่มีนะฟีนิกซ์นะครับผม เออผลฟีนิกซ์อยู่ในระดับระดับ uncommon ว่ะ นี่ฟีนิกซ์แปลงร่างได้ไหมกดตัว F ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกดตัว Z นี่ฮะโอ้โหโคตรเท่ บินได้ด้วยฮะโอ้โห ผมนี่ถึงถึงก็ต้องถ่ายรูปกันเลยทีเดียว คือมันเท่เกินนะ เฮ้ยปีกมันสวยดีนะพี่ว่ามันดูคลาสสิกแบบว่าไม่ต้องอะไรมากแค่ เนี่ยแค่นี้ก็เท่แล้วอ่ะเออ เฮ้ยเท่ว่ะ นี่เป็นท่าถีบนะผู้ชมโอ้โหท่าถีบแล้วโอ้โห Cooldown ไวด้วยนะฮะ นี่เผื่อใครมาเล่นนะไม่รู้จักที่ set spawn นะเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับเนี่ยมันจะอยู่ที่เกาะแรกครับผม นี่ set spawn จะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ อ่าอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับสามารถสุ่มไอ้แบบว่า reset stat ฟรีได้นะครับ แล้วก็เราสามารถขึ้นมาตรงนี้ฮะนี่มันต้องขึ้นมาตรงนี้เรื่อยๆฮะ เนี่ยพอขึ้นมาได้แล้วก็กดตัว Q dash นี่แล้วก็กด dash ไปเรื่อยๆ ถึงจะขึ้นมาได้นะเพราะว่ามันไม่มีปุ่มแบบว่าเดินชมจันทร์ไง มันน่าจะต้องไปหาคัมภีร์ครับ แล้วก็นี่ฮะ นี่เป็นอันนี้ต้องมาตรงนี้ฮะมันจะมีทางขึ้นอยู่ครับอ่าที่ set spawn นะคุณผู้ชม แล้วก็ขึ้นไป set spawn ได้เลยนะฮะอ่าโอเคครับเดี๋ยวเรามาสุ่มผลต่อดีกว่านะครับรู้สึกว่าฟีนิกซ์จะมีแค่สองท่าเองนะ เออแต่บอกเลยว่าเท่นะครับ ถ้าไม่ได้ผลอะไรดีๆผมว่าผมจะใช้ฟีนิกซ์นะนี่ไงได้ฟีนิกซ์อีกแล้วครับเดี๋ยวเก็บก่อน โอ้โหเมื่อกี้ผม ผมเคยสุ่มได้ผลสายฟ้าครับแต่ว่าผลสายฟ้าหายไปจากกระเป๋าแล้วนะฮะเออโอ้โหกระเป๋ามันเก็บผลไม่ได้เว้ย <laughs> นี่เกลือครับได้ผลอะไรเนี่ยเฮ้ยฟีนิกซ์ เนี่ย อ๋อเอาไปน้องลูฟี่ โหลูฟี่นี่แบบว่าได้ผลยับเลยนี่คือผลอะไรเนี่ยผล snow เปล่า นี่ครับเดี๋ยวลองกินก่อนนะครับ ผลบิน ยัดเข้ผลที่สามารถบินได้เฉยๆโอ้โห นี่ กดตัว Z หรือว่ากดตัว E นี่แหละ เป็นการบินนะฮะเอากดตัวไหนวะ อ๋อกดตัว R <laughs> นี่ก็คือท่าบินนะฮะ เออแต่มันก็บินจริงๆเลยนะดูท่าดินะโอ้โหกดตัว R เป็นการบินนะครับเอาลงอย่างไงวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยลงช่วยลงที อ๋อกดตัว F นะฮะกดตัว F เอา <laughs> เนี่ยหยุดบินแล้วเป็นอย่างนี้ว่ะเออ เฮ้ยไมเคิลแจ็คสัน <laughs> โอเคครับผมก็นี่ฮะก็เป็นผลทรายเดี๋ยวเราทิ้งไปนะครับใช้ไปแล้วนะครับโอ้โหไม่ได้ระดับ legendary เลยเฮ้ยนี่ผล snow โอ้โหโกงอันนี้โกง มาเดี๋ยวกินก่อนนะครับ อ่าลูฟี่ของเราถ้าจะชอบผลฟีนิกซ์นะไม่เอาทรายเลยนะฮะ โอเคผลหิมะนะ นี่ท่าที่หนึ่งนะเป็นการปาลูกบอลแบบรัวๆฮะเนี่ยถึงได้บอกว่าโกงก็เพราะว่ามันยิงเร็วเนี่ย ดูดิมันยิงรัวแต่มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับแล้วก็ท่าสองนี่เป็นการปาบอลยักษ์นะฮะ ส่วนท่าสามนี่ก็เป็นการเปิดบ่อนะครับนี่ฮะ เออในเกมหลักไม่มีนะครับโอ้โหผลอะไรแปลกๆก็เต็มไปหมดเลยนะ และนี่คือผลอะไร snow อีกแล้วเอาไปให้ลูฟี่ดีกว่านะ โอเคครับก็ตอนนี้ก็โอ้โหรูปีนี่เหลือ สองพัน นะผลยางเฮ้ยเดี๋ยวบาร์กี้หรือยางวะ เดี๋ยวกินให้ดูนะฮะ น่าจะบาร์กี้ว่ะเอ้ยนี่ผลยางครับหมากฝรั่งครับผม เออผลยางเกียร์สองเนี่ยโอ้โห เนี่ยตอนนี้ผลยังไม่เกิดนะครับน่าจะเกิดตอนประมาณสามชั่วโมงกว่าๆนะครับคุณผู้ชม ผมจำไม่ได้ว่าเกิดสามชั่วโมงหรือว่าหนึ่งชั่วโมงเกิดนะผลตื่นนะครับแต่น่าจะสามชั่วโมงครับ อันนี้คือผลยางครับมีทั้งหมดสี่ท่าเมื่อกี้ก็มีเกียร์สามด้วยนะนี่ หมัดคนยักษ์ยางยืดนะครับ นี่ผมใส่ skin สีขาวก็เป็นเป็นหมัดสีขาวแบบนี้เลยนะเออโอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามากินผลต่อไปกันดีกว่าเหลือแค่สองพันรูปีเนี่ยโอ้โห โอเคตอนนี้ก็เหลือครั้งสุดท้ายแล้ว โอ้โหเกลือว่ะ นะ ได้ผลยามิเป็นรางวัลปลอบใจอันสุดท้ายนะครับ เอาละผมจะกินผลฟีนิกซ์นะคุณผู้ชม อ่ากินผลฟีนิกซ์แล้วก็เดี๋ยวจะพาบินไปเกาะต่างๆนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะ reset stack แล้วใช้ดาบดีกว่าเพราะว่าผลปีศาจไม่น่าจะแรง เออน่าจะกากนะฮะไปครับเดี๋ยวเราใช้ผลฟีนิกซ์ เอาไว้บินเฉยๆ <laughs> นะแล้วก็ใช้ค่าดาบแทนนะฮะเดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เกาะเบคอนนะครับไอตัวเนี้ยเนี่ยให้เงินเยอะมากเลยหรือว่าเวลเยอะมากเลยนะครับไอเงินนี่ไม่น่าจะได้เยอะน่าจะน่าจะได้เวลเยอะมากกว่านะครับ อ่านี่ตอนนี้ผมก็มีสองดาบผมก็ใช้ไปเลยรัวๆนี่ฮะ ใช้แบบรัวๆฮะแต่รู้สึกว่ามันจะตีไม่ค่อยเข้าเลยนะครับนี่อุตส่าห์อัพค่าดาบไว้ สองพัน เลยนะครับ stack ตันนี่น่าจะ สองพัน กว่านะแล้วก็นี่ฮะก่อนนี้เนี่ยฮาคิหรือว่าดาบโยรุเนี่ยเกิดบ่อยมากนะครับผมเจอดาบโยรุ วี หนึ่ง เนี่ยตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าฮาคิตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะไป drop ที่อื่นนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปเกาะท้องฟ้ากันนะคุณผู้ชม เกาะท้องฟ้านะฮะไอเกาะนั้นนี่ก็เคยเจอสัตว์เทือนด้วยนะ อืมไปดูก่อนว่ามันมีผลเกิดหรือเปล่านะมันน่าจะเกิดสามชั่วโมงไงมันไม่น่าจะเกิดนะตอนนี้แต่ก็ต้องขอดูก่อนนะเผื่อเกิดนะครับ มันคือเกาะอะไรไม่รู้อ่ะมันเป็นเกาะโล่งๆเลยมันไม่น่าจะเป็นเกาะที่เอาไว้เชิญบอสนะมันน่าจะเป็นเกาะเอาไว้ต่อสู้นะครับ นี่ นี่ตอนผมมาเล่นแบบว่าภาคเก่าๆใช่ไหมผมเคยเจอผลกุระตรงนี้เลยนะ แต่ตอนนี้ไม่น่าจะเจอนะผมจำไม่ได้จริงๆนะว่าสามชั่วโมงผลเกิดหรือว่า หนึ่งชั่วโมงผลเกิดนะฮะไปไปเกาะท้องฟ้ากันดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปเอาอาวุธจากเอเนลนะครับ อ่าดาบสายฟ้านะฮะ เออความคลาสสิกนี่คือดาบสายฟ้ามันมีดาบกล้วยด้วยนะ <laughs> แต่ภาคหลักก็มีดาบกล้วยเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม อ่านี่ครับ มาแล้วครับเกาะท้องฟ้าครับก็อตเอเนลก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ เออตัวสีฟ้าเหมือนเดิมนะฮะก็อตเอเนล เฮ้ยมันวิ่งมาแล้ววะเฮ้ย อุ้ยมันก็ไม่ได้ฆ่ายากดีหว่านะเลือดมันก็ลดอยู่นะคุณผู้ชม นี่ปาดาบนี้ไปเลยนะเฮ้ยรู้สึกว่า วี หนึ่ง ไม่ค่อยแรงเท่า วี สอง เลย เนี่ย วี สอง แรงกว่าเยอะนะครับนี่ครับ drop กล่องแล้วเว้ยนะเฮ้ยไอ้ตรงนั้นมันคือกล่องอะไรไม่รู้แต่ตรงนี้เป็นสมุดครับผม เนี่ย มันเป็นกล่องอะไรไม่รู้อ่ะ อ๋อมันน่าจะเป็นตัวของเอเนลนะที่แบบว่าพอตายแล้วมันก็จะแบบว่าเป็นกระจัดกระจายนะเออชิ้นส่วนกระจัดกระจายเฮ้ย ผมเจอดาบโยรุครับคุณผู้ชม นี่ ดาบโยรุเฉยนะ เออเฮ้ย โอ้เห็นอะไรฟ้าๆเราก็นึกว่าผลสายฟ้าตื่นโอ้โหมีอะไรต่ออีกไหมเนี่ยนะ เออเนี่ยถ้าได้ผล candy เนี่ยมาฟาร์มตรงนี้จะดีมากเลยนะครับโอ้ผล candy เนี่ยมันฟาร์มดีไงนะแต่มันหายากไปหน่อยครับผล candy โอเคนี่เดี๋ยวผมจะลองใช้สมุดดูนะครับ อ่าดาบเอนิวนะครับน่าจะแรงน่าดูนะครับโอ้ยน่าจะ set spawn ไว้นะ โอเคครับผมทำการกินเรียบร้อยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคุณผู้ชม เออเป็นดาบที่ด้านน่าจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ นี่เป็นการตวัดแบบนี้เลยฮะโอ้โหโคตรเท่ฮะ เออมาทดสอบหน่อยมังกี้ดีลูฟี่ <laughs> เนี่ยเวลาเราฆ่าคนได้เนี่ยเราจะได้ค่าหัวด้วยนะ นี่ set spawn เนี่ยเราฟันดักเกิดได้เลยเนี่ย <laughs> โคตรเกรียนนะฮะโอเคเราไปทัวร์เกาะอื่นกันดีกว่านะครับ เกาะต่อไปเอาเกาะอะไรดีนะที่มันน่าสนใจนะคุณผู้ชม เกาะทหารเรือมันก็ไม่ค่อยมีอะไรว่ะแต่มันมีที่ฟาร์มรูปีอยู่ครับคุณผู้ชม นะฟาร์มรูปีสามารถฟาร์มที่เกาะทหารเรือตรงนู้นนะฮะ หรือว่าฟาร์มเกาะมนุษย์เงือกได้ครับมันมันจะมีบอสอยู่ตัวหนึ่งนะแต่ว่าบอสตัวมนุษย์เงือกอ่ะ มันต้องไอ้นี่ฮะมันต้องใช้ผลโกโรหรือไม่ไม่ก็มังกรครับจึงจะตีไอ้บอสตัวนั้นไหวนะเออว่าผมไปเกาะใต้น้ำไปดูไอ้นี่กันดีกว่าครับแจ็คแมนนะไปเดินทางกันเลยดีกว่า ก็มาถึงกันแล้วนะฮะสำหรับเกาะมนุษย์เงือกนะแต่ว่านี่ไม่ใช่เกาะมนุษย์เงือกนะนี่ก็เป็นทางก่อนจะไปเกาะมนุษย์เงือกนะคุณผู้ชมมันจะเป็นเกาะเล็กๆแบบนี้เลยนะแล้วก็เราสามารถกดคลิกที่น้องแมวครับ แล้วก็สามารถวาร์ปไปได้เลยครับนี่ฮะเราก็จะวาร์ปมาแล้วครับเกาะมนุษย์เงือกครับ อ่าจะมีมอนอยู่ตรงนี้สี่ตัวนะเป็นลูกกระจอกครับผมนี่เราสามารถเอามีดฟันได้ไหม ดูดิครับไม่สะทกสะท้านครับสำหรับการเอามีดฟันนะฮะ เป็นไงดาบโกโร ดาบโกโรยังไม่เข้าครับเออเข้าก็เข้านิดเดียวเองนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบอสใหญ่ที่ drop รูปีนะครับคุณผู้ชมเนี่ยไอ้บอสตัวเนี้ย มัน drop รูปีน่าจะสักประมาณ เจ็ดแปดร้อยอะครับคุณผู้ชมครับ อ่าผลที่สามารถชนะไอ้ตัวนี้ได้ก็คือผลกุละ ผลมังกรผลยางเกียร์สี่นะมั้งนะแล้วก็มีผลโกโรที่สามารถชนะไอ้ตัวนี้ได้เนี่ยถ้าเกิดว่าเอาดาบไป skill ธรรมดาใช่ไหม เอาดาบไปฟันเนี่ยนะ โอ้โหดูดิเลือดลดโคตรน้อยครับคุณผู้ชมแถมที่สำคัญนะมันสามารถฮิวเลือดตัวเองได้ฮะดูดิ นะมันรักษาเลือดตัวเองได้ครับ นี่กว่าเราจะใช้ดาบฆ่ามันได้เนี่ย ทั้งวันอ่ะยังฆ่ามันไม่ได้หรอกนะฮะมันรีเลือดเร็วนะเออ โหใช้เจ็ดแปดร้อยรูปีผมว่าไปที่ลูกน้องทหารเรือเกาะทหารเรือไอตัวนั้นนะมัน drop รูปีครับผม แล้วก็ตรงนี้ฮะเกาะมนุษย์เงือกครับคุณผู้ชมครับมันจะมีแบบว่าอาวุธหรือว่า หมัดขายด้วยนี่อันนี้ก็เป็นคาราเต้ฉลามนะคุณผู้ชม ก็จะเป็นหนังสือแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าผมยังไม่กดนะเพราะว่าเวลากดแล้วตัวจะแตกนะฮะ อันนี้ก็เป็นหอกนะฮะอันเนี้ยหอกโคตรเท่ครับ ผมต้องเลือกก็แหละว่าผมจะเอาอะไรไปนะเพราะว่าเวลาผมกดกินหรือว่ากดใช้อ่ะตัวจะแตก เนี่ยผมลองเอาไปเก็บตรงเนี้ยเนี่ย เอาไปเก็บใส่ช่องเก็บของอ่ะ ตัวก็แตกเหมือนกันนะโอเคซึ่งผมจะต้องเลือกไปอันหนึ่งก็คือผมจะเลือกหอกไปแล้วกันนะฮะมา ผมจะเอาหอกไปนะคุณผู้ชม นี่ แล้วก็ผมได้ผมได้ทำการ set spawn ไว้เกาะเกาะหนึ่งครับคุณผู้ชมนะ มันเป็นเกาะบอสมีฮอกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คือรูปทรงมันไม่ใช่มีฮอกอะมันเป็นตัวผมโล้นๆอะ แต่มันมีดาบอะไรไม่รู้อะดูดิ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเราจะโดนตวัดดาบใส่นะครับนี่ ดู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 อ๋อมันเป็นดาบโยรุนะคุณผู้ชม เป็นดาบโยรุธรรมดาเลยแต่ว่า skill มันเทพเฮ้ยแต่ว่าทำไมมันไม่ตีผมวะ ไอตอนแรกเนี่ยมันตีผมนะฮะ เอ้านี่คือหอกแล้วที่ผมได้มาครับ ในเมื่อมันไม่ตีก็เสร็จกูแหละ <laughs> นี่ นี่คือหอกนะครับหอกนี่สามารถเกาะนี่ได้ด้วยนะ เออเกาะศัตรูแล้วก็ดึงมาหาเราได้ครับโคตรโกงครับ นี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมดึงก่อน มันอาจจะไม่ค่อยแม่นนะผมก็จำไม่ได้ว่ามันดึงหรือเปล่านะครับ แต่เหมือนมันจะดึงครับคุณผู้ชมเออแต่มันยิงไม่ค่อยโดนครับ ในตัวเนี้ยเนี่ยตอนแรกเนี่ยมัน skill ใส่ผมอะ skill โคตรยาวโคตรใหญ่ครับมันเป็นคลื่นโยรุแบบโคตรโหดครับคุณผู้ชม ไม่รู้นะว่าเราถ้าเกิดว่าเราชนะตัวนี้ได้เนี่ยเราจะได้โยรุแบบใหม่หรือเปล่านะครับ เออเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้มันยืนนิ่งนอนนิ่งเลยว่ะโหดาบฟันไม่เข้าครับ โห พี่เท่เอ้ยเดี๋ยวดาบโยรุฟันเข้าอ่ะ เออแต่หอกกับฟันไม่เข้า นี่ เฮ้ยเฮ้ย รอลุ้นกันนะฮะว่าจะได้รูปีหรือว่าได้อะไรหรือเปล่านะครับ เนี่ยถ้ามันไม่ skill ก็ดีไปครับตอนที่มัน skill แม่งข้อสู้ไม่ได้เลยครับผม คือมันโหดเกินนะเออ โอเคมา อีกนิดเดียว นิดเดียวเท่านั้นบอสคิงเลเวล สามพันงั้นหรือ ตายซะ โหดูดิแม่งโคตรถึงเลยฮะฟันขนาดนี้ แต่รู้สึกว่าการฟันมันจะทำอะไรไม่ได้นะแต่ว่า skill อะทำได้ เฮ้ยเนี่ย drop ดาบว่ะ แต่ว่าเออเก็บไม่ได้ครับ โอ้โห มันได้แล้วว่าหมอมันได้รูปีเปล่าเนี่ยตอนแรกผมมีสี่ร้อยเก้าสิบเก้าตอนนี้ผมมีแปดร้อยอ่ะนะ เออนี่นี่นี่มันเกิดมาใหม่แล้ว <laughs> นี่ฮะความพินาศของการที่มันแบบ skill ได้ฮะมันจะวิ่งมาฟันเราแล้วก็ skill ใส่เราแบบไกลๆครับเนี่ยฮะ skill ดาบอย่างนี้เลยนะครับ โดนไปสองทีเนี่ยผมวูบเลยนะครับ โคตรโหด เฮีย <laughs> อย่าให้มันได้แบบว่าไม่ bug นะถ้ามันไม่ bug ก็จะเป็นแบบนี้เลยโอ้โหทีเดียวแตกเลยว่ะ โคตรโหดนะฮะไอตัวนี้ได้รูปีนะแต่ว่าการที่จะสู้กับมันเนี่ย เราก็ต้องเก่งระดับหนึ่งนะฮะนี่ขนาดผมเลเวลแบบ อัพ stat ตันแล้วนะ คือยังสู้มันไม่ไหวอะคิดดูโอ้โหโหดเกินนะครับ นี่ครับตรงนี้สามารถเข้าได้ด้วยนะเนี่ย ตรงน้ำพุนี้ฮะแต่เข้าไปแล้วมืดตึ๊บเลย นะครับ มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับเออเดี๋ยวผมจะลองใช้ฟีนิกซ์ยิงไปนะครับ เนี่ยมันก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับ อ่า skill ฟีนิกซ์โอ้โหมืดตึ๊บเลยอะออกดีกว่าน่ากลัวครับเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี jump scare <laughs> เฮ้ยเฮ้ย กูละหรอ เจอผลปีศาจเฉยนะครับ นี่ ถ่ายรูปก่อน <laughs> แต่เวลาจะถ่ายรูปมันมีไอ้นี่ข้อความบังอยู่เฮ้ยนะ เฮ้ยขอให้เป็นผลโกโรเถอะเฮ้ยจะถ่ายรูปยังไงให้มันได้วะ ไอชิบหายบังซะมองไม่เห็นเลยเอาถ่ายแบบนี้แล้วกันโอเคเดี๋ยวผมจะลองกินดูนะครับมันน่าจะสั่นสะเทือนมากกว่านะ นั่นไงผลกุละโอเคผมก็กลับมาใช้กุละเรียบร้อยแล้วนะครับเอาไว้ฟาร์มเวลนะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้สำหรับ Two Piece ภาคเก่านะผมก็เป็นไงกันบ้างครับถ้าเกิดว่าสนุกก็ฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะฮะอืม ผมว่าน่าจะตีบีบอสมีฮอกดีนะกุละ ดูดิ ว่าเข้าเท่าไหร่อุ้ยไม่ได้อัพผลปีศาจนี่หว่าเออโอเคครับคุณผู้ชมครับก็คลิปนี้ฮะก็ฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า